สวัสดีครับพบกับผมนะครับ GamerN และวันนี้เราก็จะมาเล่น Minecraft กันอีกแล้ว part สาม ลืมอัดเมื่อวาน <laughs> แต่ไม่เป็นไรได้อยู่ ก็ตอนนี้กำลังหาเหล็ก ซึ่งระหว่างที่ อันนี้ไปก็ไปฟาร์มเหล็ก แล้วก็เอาเหล็กมาทำเป็นโล่ แล้วก็ pickaxe นิดหน่อย แล้วก็มาขุดเหล็กเพิ่มเติม เพราะเราต้องการเหล็กสุดๆไปเลย แต่ที่ยังไม่มีฟาร์มเหล็ก เราก็ต้องใช้สิ่งนี้ไปเรื่อยๆ อาจจะนานสักนิดนึง โอ้ ใช่ใช่ใช่เรามีโล่เรามีโล่เรามีโล่ อืม ตัวน่ะ <laughs> ตีเลยตีเลย นั่นแหละเราจะเป็นผู้ชมที่ดี ปล่อยให้เขาตีน่าแหละ และดูเหมือนว่าไฟจะดับไม่เป็นไรอ่านในโทรศัพท์ได้อยู่ จริงจัง มีแม่มดด้วย แป๊บนึงนะ จะทำได้แค่กลางโล่อย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวโล่ก็แตกหรอก ครึ่งหนึ่งโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ติดพิษ สิบสามวิอีกแม่มดเวเลย ไม่มีใครสนก็ เจอเป็นรัดเคปซะด้วย รัดเคปหรือเปล่า ไม่รู้แต่เห็นโกเบอรี่ข้างๆแล้วคิดเป็นรับเคปไว้ก่อนอะ น่าจะใช่แล้วมั้ง ไม่รู้ว่าไม่เห็นน้ำ ปกติรัดเคปน้ำจะโคตรเยอะเลย อีกแป๊บนึงนะ <laughs> จะตายในที่แบบนี้ไม่ได้ หันไปดูไอ้ดูลิตี้ของโลกแป๊บเดียว เลือดเหลือแค่นี้ คือเลือดแบกแม่มด ถ้าแม่มดเราวิ่งหนีมันจะมันจะยิ่งชอบในการโจมตีใส่ใช่ไหม เพราะฉะนั้นต้องรีบจัดการแม่มดให้เร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ แต่เผอิญ ใครมันจะไปตรัสรู้ว่ามันจะปา แบบว่ามันจะปาพิษมาตอนนั้น ก็เห็นอยู่นะว่าอยู่ไกลๆแต่ไม่รู้ก็จะตีเข้าไปได้หรือเปล่ามันมี skeleton อยู่ เราต้องหาทางกลับให้ได้นะตอนนี้ อุ้ยอุ้ยนี่ไง แล้วเริ่มมาก็แบบ อุ้ย แตก ไม่มีดาบอ่ะ ขวานในใน Bedrock มันไม่ได้แรงกว่า คือถ้าเกิดใครไม่รู้นะครับ ขวานในจาว่ามันจะแรงกว่าดาบ แต่ว่าถ้าใช้ไปโจมตีมันก็จะใช้ผิดจุดประสงค์ ซึ่งมันจะทำให้ขวานเราแตกง่ายกว่าเดิม เพราะฉะนั้นรอบนี้จะเอาอันนี้ไปแล้วกันดาบไป แต่ใน Bedrock ดาบจะแรงกว่าขวาน ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม เอาไปแค่นี้พอเอาไปน้อยๆไม่ต้องไปเยอะ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ นี่ไงตรงนี้เป็นทางทางทอง เอา pickaxe เหล็กมาขุดแล้วก็ไปไกลสุดนู่นเลย นู่นเลยน่ะ ไกลสุดนู่นเลยน่ะ ขุดไปได้ยังไงก็ยังไม่รู้เลยเนี่ย มันน่าจะยังไม่ตายแล้วมั้ง ใช่ เราไม่มีเกาะ อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง ใส่โล่ก่อน pickaxe pickaxe ของอะไรไม่รู้เต็มตัวหมดเลยเนี่ย อุ้ย ไอ้นี่แม่งชอบนั่นแหละลงมาเลย ชอบทำสแกนเนี่ยนะกูต้องไงเหล็กตัวหนึ่งนะ เอาขึ้นแป๊บ หรือแม่มดมันตายไปแล้ววะ ไม่ มันไม่น่าตายดิ มันไม่น่าตายนะ อันนี้ก็ชอบเหมือนกันเนี่ย jump scare เหรอฮะ jump scare เหรอ มีโล่แล้วเว้ย มีโล่กูสู้ได้ ไม่มีกูสู้ไม่ได้ โอ้ยพูดมันชอบ jump scare กันหมดเลยวะเนี่ย นี่นะ เอ๊ะเดี๋ยวนะ แล้วขุด redstone ได้ได้ เอ็กซ์ พี ได้ไงอ่ะ เฮ้ย เปลี่ยนไปตอนไหนวะ ขุด redstone แล้วได้ เอ็กซ์ พี ปกติ เอ็กซ์ พี จะได้จากถ่านจาก lapis จากควอต จากอะไรอีกนะ emerald ได้จาก emerald ด้วย ได้แค่นั้นอะ แล้วแบบ ได้ไงวะ เออ ดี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  ดีดีดี จะได้แบบ อุ๊ย อ๋ออยู่นู่น ยิงไม่ได้ นี่ไง กูถ่านแล้วได้ เอ็กซ์ พี ถ่านมาเยอะเลยตอนนี้ช่วงช่วงนี้กำลังขาดแคลนอยู่ เดี๋ยวอีกเดี๋ยวก็น่าจะไปหาซื้อจาก เอ็น พี ซี ได้แหละ หรือไม่ก็ไปหาต้นไผ่เชื้อเพลิงที่ไม่จำกัดเหมือนกัน เอ๊ะหรือจะทำเครื่องปั๊มถ่าน เอ้ยครับเอาเครื่องปั๊ม เครื่องปั๊มไอ้เชื้อเพลิงดีนะ แต่ไม่รู้ว่าในเวทล็อกจะทำได้หรือเปล่า น่าจะทำได้แค่ใน Java ละมั้ง งั้นก็หาแลก เอ็น พี ซี นั่นแหละ ชัวร์สุดละ จึ๊บจึ๊บ ว้า ลำแสงพิฆาตดวงตา เป็นไฟมาที่แบบ รุนแรงมาก เปลี่ยนสีเลยอ่ะ ไม่ได้เจอโกเบอรี่ ต้องเอากลับบ้าน แหล่งอาหารไม่สิ้นสุด น่าหวาดเสียวใช่ไหม นั่นเนี่ย แต่ถ้าเราจะเอาเกอร์เบอรี่เราก็ต้องทำ มาแล้วนะ โอเค perfect เราไต่ขอบไว้เวลาเราโดนยิง จะได้ไม่ร่วง รู้สึกคิดผิดมากเลยที่มาในสถานที่แบบนี้ ตอนที่เรายังไม่มียังไม่ได้มีของอะไรมากมายเนี่ย เห็นเลาะเอา คือบล็อกมอส เนี่ย เออ ใช่มันขึ้นได้ โอเค ได้มาละต้นหนึ่ง เสียวชะมัด นั่นแหละ อ่า ใช่แล้วเผื่อใครไม่รู้ว่ากูเบอร์รี่มันก็ให้แสงสว่างเหมือนกันนะ โอเคเราแค่นั้นแหละ ได้บล็อกมอสเราก็ดีใจแล้ว ถ้าถามว่าบล็อกมอสทำอะไรได้ ก็ถ้าเราเอา bone meal ไปใส่ในบล็อกมอสใช่ไหม เราจะสามารถให้มันแพร่กระจายได้ แล้วเราก็สามารถใช้ จอบพรวนดินในการขุดมันอย่างรวดเร็วได้ อุ้ยเหล็ก จุ๊บ จุ๊บ จะขึ้นไปไงวะ ขึ้นอย่างนี้เนาะ อุ้ย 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 ย้อย ถ้าเป็นในคอมอ่ะมันจะโคตรง่ายเลย เพราะแบบมันรู้ไงว่าจังหวะไหนมันตีได้ จังหวะไหนมันหลบได้ เผลอๆมันหลบแล้วตีได้ในทีเดียวด้วย แต่ว่า อันนี้มันต้องแบบหันหน้าทีแล้วก็ตีทีมันเลยยาก โอ๊ย คีปเปอร์ มาแบบไม่ให้ซุ้มไม่ให้เสียงอีกแล้ว เดี๋ยวได้ได้ไปเอาของก่อน <laughs> ปัก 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 ปักหัวกระแทก เดี๋ยวต้องไปขยายให้หลังคามันสูงขึ้นอีกนิดนึง อืมสะพานขาดซะด้วย เราตายไปกี่รอบแล้วนะสองรอบใช่ไหม ใส่โล่เลย การต่อสู้กำลังจะมา นั่นแหละ กลางโล่อยู่ให้เกียรติโล่กูด้วย <laughs> เทคนิคคุดชอบคอมโบเนี่ย สะท้อนก็คือเด้งเด้งให้มันถอย เด้งให้มันถอยเสร็จแล้วเราก็ทำการเข้าไปตี เดี๋ยวนะชุบชุบแอกกูอยู่นู่นแน่เลย อ่าฮ่า จุบจุบขุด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  จุบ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  ขุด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  จริงมันน่าจะไปไปทางอื่นได้แล้วนะ โอเคตรงนี้อันตรายเกินไปมีถ้ำมันนี้อยู่ ไปบ่ได้ แล้วคราวนี้เราไปอีกทางหนึ่งดีกว่า ไม่มีอะไรมากก็แค่หมกตัวในนี้ หมกตัวหาแร่ แต่กูก็ตายอยู่ดี <laughs> อุ้ยเจอถ้ำอีกแล้ว อ๋อ มันเชื่อมกัน ปล่อยมันไปก็ได้แล้วมั้ง มันเดือนนี้เราก็ทำการขุดไปต่อ อืมฮึ เดี๋ยวตัดไปเลยก็ได้แล้วมั้ง โอเค ชัดเจนละว่ามันเป็นรัดเคป อืม ถ้าจะถามว่าช่วงนี้หมดคอนเทนต์ไหมก็หมดละ แต่ไม่เป็นไรหลังจากคลิปนี้ต่อไปก็จะเป็น Roblox แล้ว ดีใจหรือเปล่าเอ่ย นั่นแหละ ฉะนั้นก็ เอาละครับ นั่นก็น่าจะเป็นทั้งหมดแล้ว ซึ่งก็จริงๆถามว่ามีคอนเทนต์ไหมก็ไม่มีแล้วนะ ก็ถ้าจะให้มาอัดแต่การขุดเหมืองอย่างเดียวมันก็คงจะไม่ใช่เรื่อง เอาเป็นว่าดูประมาณเท่านี้ไปก่อนละกัน ส่วนถ้าอยากมี ส่วนถ้าจะมีอะไรที่มันน่าสนใจจริงๆ เดี๋ยวค่อยทำมาอีกทีหนึ่งแล้วกัน เพราะว่าถ้าเกิดลงคลิปนี้ไปแล้ว ก็จะเป็น Roblox แล้ว ซึ่ง Roblox นั้นมีคอนเทนต์เพียบเลย เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า หากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ ถ้าอยากบอกจะคุยอะไรก็คอมเมนต์ นะ ตราบใดที่มัน <laughs> ตราบใดที่มันยังสามารถให้อ่านได้อยู่ก็จะพยายามตอบแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย
GamerN เลิกกัน